สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระงามจังหวัดนครปฐมนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเราไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ
ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กันอีกวัดนั่นก็คือวัดพระงามจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดพระงามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ในตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ สี่สิบสี่ ไร่ สี่สิบแปด ตารางวา สถานที่ตั้งของวัดอยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ ห้าร้อย เมตร คาดว่าวัดพระงามสร้างในสมัยทวารวดีศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ถึงศตวรรษที่ สิบหก เช่นเดียวกับองค์พระปฐมเจดีย์ เพราะพบวัตถุโบราณในสมัยทวารวดีทั้งสิ้น ปัจจุบันวัตถุโบราณเหล่านี้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร บางส่วนที่แตกหักได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์องค์พระปฐมเจดีย์ ภายในวัดมีโบราณสถานสำคัญที่เรียกว่าเนินวัดพระงาม มีเจดีย์ขนาดสูงใหญ่สมัยทวารวดี ยังค้นพบวัตถุโบราณสมัยทวารวดีเช่น พระพุทธรูปศิลาหักพัง พระเสมาธรรมจักร กวางหมอบ พระพุทธรูปสำริด และพระพิมพ์ดินเผา มีการสำรวจในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยลูเซียงฟูเนโร นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงธรรมการของรัฐบาลสยาม ให้เข้ามาสำรวจเมืองนครปฐม ต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทำการสำรวจวัดพระงามแห่งนี้ โดยพบโบราณวัตถุคือ พระพุทธรูปสำริด กวางหมอบ ธรรมจักร พระพิมพ์ดินเผา และเศียรพระพุทธรูปดินเผา โดยมีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญคือ เศียรพระพุทธรูปดินเผาสมัยทวารวดี ที่มีพุทธลักษณะงดงามเป็นอย่างมาก ได้รับการยอมรับอย่างมากจากนักวิชาการ และเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดพระงาม ในปัจจุบัน เศียรพระพุทธรูปดินเผานี้ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร วัดพระงามได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานสำคัญของชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด วัดพระงามถือเป็นวัดที่อยู่คู่กับชาวนครปฐมมาอย่างยาวนาน ทั้งยังมีภูมิหลังตั้งแต่สมัยทวารวดี รวมถึงการค้นพบวัตถุโบราณมากมาย สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตในอดีตที่ผูกพันกับศาสนาเป็นอย่างมาก